สวัสดีค่ะ ไอ ไม่ได้เจอกันนานเลย เดี๋ยววันนี้นะคะจะทำ MINI vlog นะคะ ไปเที่ยวร้านกาแฟกัน ใกล้บ้าน เขาเรียกว่า ร้านกาแฟใกล้ฉัน <laughs> เดี๋ยวว่าจะแว้นๆไปนะทุกคน เดี๋ยวหนูให้ดู ที่หนูจะไปร้านนี้ อุ๊ย จะไปร้านนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง เดี๋ยวสักประมาณบ่ายสามเดี๋ยวหนูจะไปละ เขาบอกว่าน่านั่งมาก เนี่ยเป็นแนวเนี้ย ชึบชึบ หนูว่าก็โอเคอยู่นะ นี่แนวนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ แต่ว่า มาตอนประมาณ 4:30 แดดแรงมาก สั่งเป็นน้ำผึ้งโซดานะคะ ย้ายแป๊บนึง แดดเยอะ นี่ทุกคน ชึบชึบ บรรยากาศดีมาก อยากให้ลองมากันนะ ร้านกาแฟใกล้ฉันของจริง